วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการสร้างระบบที่ให้ เอ ไอ หลายหลายตัวทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ โดยจะใช้ชุดเทคโนโลยีจาก Google เป็นหลัก ซึ่งจะทำให้ เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ยสามารถสื่อสารกันเอง แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันภายนอกได้แบบไม่มีสะดุดเลย เอานะครับ นี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาลงรายละเอียดกัน ซึ่งก็จะไล่เรียงไปตั้งแต่ภาพรวมของระบบ ไปจนถึงเทคโนโลยีหลักๆ ที่ใช้ บทบาทของเอเจนต์แต่ละตัว ขั้นตอนการพัฒนา แล้วก็สรุปปิดท้ายพร้อมกับแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อน ว่าเป้าหมายหลักๆ ของการสร้างระบบนี้คืออะไร ซึ่งก็คือการสร้างระบบที่ให้ เอ ไอ Agent หลาย ๆ ตัว สามารถทำงานร่วมกันได้โดยใช้เทคโนโลยีของ Google นั่นเองครับ หัวใจสำคัญของระบบนี้ก็คือการสร้างทีม เอ ไอ ขึ้นมาครับ ที่ซึ่งเอเจนต์แต่ละตัวเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไป แล้วก็มาทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับงานที่ซับซ้อนให้สำเร็จ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีทีมงาน เอ ไอ ที่ตัวหนึ่งเก่งเรื่องหาข้อมูล อีกตัวเก่งเรื่องสรุปประเด็น แล้วทั้งหมดก็ทำงานประสานกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน พอเราเข้าใจเป้าหมายกันแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อเลยครับว่า เบื้องหลังของระบบนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหลักๆ สาม ตัว ที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานของระบบทั้งหมดเลยครับ ตัวแรกเลยก็คือ Google เอ ดี เค หรือ Agent Development Kit ครับ ตัวเนี้ยเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนชุดเครื่องมือพื้นฐานเลยนะ ที่เราจะใช้สำหรับสร้าง Agent เอ ไอ แต่ละตัวขึ้นมาในระบบครับ ตัวต่อมาคือ เอ็ม ซี พี หรือ Model Context Protocol ครับ ตัวนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะมันเป็นมาตรฐานที่ทำให้เอเจนต์ของเราเนี่ยสามารถไปเชื่อมต่อแล้วก็ดึงข้อมูลจากเครื่องมือข้างนอกได้ อย่างเช่น Notion หรือ Eleven Labs โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโค้ด เอ พี ไอ ที่มันซับซ้อนวุ่นวายเลยครับ และส่วนประกอบสุดท้ายก็คือ เอ ทู เอ หรือ Agent to Agent Protocol ครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ตรงตามชื่อเลย ก็คือเป็นมาตรฐานการสื่อสารที่ให้เอเจนต์แต่ละตัวในระบบเนี่ยสามารถคุยกันได้ แล้วก็มอบหมายงานให้กันได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ระบบโดยรวมมันยืดหยุ่น แล้วก็ขยายขีดความสามารถได้ง่ายขึ้นด้วย ตารางนี้สรุปภาพรวมของเทคโนโลยีทั้ง สาม ตัวได้ดีเลยครับ จะเห็นว่าแต่ละตัวมีหน้าที่ของมันชัดเจน เอ ดี เค คือชุดเครื่องมือสำหรับสร้างเอเจนต์ขึ้นมา ส่วน เอ็ม ซี พี ก็เป็นสะพานเชื่อมเอเจนต์พวกนี้เข้ากับเครื่องมือภายนอก และสุดท้าย เอ ทู เอ ก็เป็นภาษากลางที่ทำให้เอเจนต์ทุกตัวคุยกันรู้เรื่อง ทั้ง สาม ส่วนนี้แหละครับ ที่ทำงานประสานกันจนเกิดเป็นระบบที่สมดุลขึ้นมา เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพที่มันจับต้องได้มากขึ้นนะ เราจะมาดูตัวอย่างการใช้งานจริงกัน โดยจะเปรียบเทียบระบบนี้กับทีมบรรณาธิการข่าวครับ มาดูกันว่าเอเจนต์แต่ละตัวในทีมนี้มีบทบาทและหน้าที่อะไรกันบ้าง ใช่เลยครับ เราจะมองระบบทั้งหมดนี้เป็นเหมือนทีมบรรณาธิการข่าว ที่เอเจนต์แต่ละตัวมีบทบาทเฉพาะของตัวเอง ซึ่งการเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจขั้นตอนการทำงานทั้งหมดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ Host Agent ตัวนี้เปรียบเสมือนบรรณาธิการหรือบกของเรานั่นเองครับ หน้าที่หลักๆของมันก็คือรับคำสั่งจากผู้ใช้เข้ามา แล้วก็คอยบริหารจัดการภาพรวมทั้งหมด ว่าจะส่งงานนี้ต่อให้เอเจนต์ตัวไหนที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆ ไปทำต่อ ต่อมาคือ Notion Agent ครับ ในทีมของเราตัวนี้ก็คือ นักข่าวภาคสนามนั่นเองครับ มีหน้าที่รับผิดชอบในการลงพื้นที่ ซึ่งก็คือการเข้าไปค้นหาแล้วก็ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลใน Notion เพื่อหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องตามคำสั่งที่ได้รับมา และคนสุดท้ายในทีมข่าวของเราก็คือ Eleven Labs Agent ครับ ตัวนี้รับบทเป็นผู้ประกาศข่าว หน้าที่ของมันก็คือการนำเอาข้อความที่รวบรวมและเรียบเรียงมาอย่างดีแล้วเนี่ย มาแปลงให้เป็นไฟล์เสียง เพื่อพร้อมสำหรับการนำไปเผยแพร่หรือใช้งานต่อไปครับ ดังนั้นกระบวนการทำงานทั้งหมดก็จะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนแบบนี้เลยครับ หนึ่ง. คือผู้ใช้ส่งคำสั่งเข้ามาที่ Host Agent สอง. คือ Host Agent ที่เป็นบรรณาธิการ ก็จะกระจายงานไปให้ Notion Agent ไปหาข้อมูล และ Eleven Labs Agent เตรียมแปลงเสียง สาม. คือ Agent แต่ละตัวก็ไปทำงานในส่วนของตัวเอง และสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการส่งมอบผลลัพธ์ที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งทีมนั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมและคอนเซปต์การทำงานกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเจาะลึกในฝั่งของการพัฒนากันบ้างครับว่า ในทางปฏิบัติเนี่ย มันมีข้อกำหนดอะไรที่ต้องรู้บ้าง แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาทางเทคนิคที่น่าสนใจอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางบ้าง เรื่องแรกเลยที่เป็นข้อกำหนดสำคัญทางเทคนิคก็คือเวอร์ชันของ Python ครับสำหรับโปรเจกต์นี้จำเป็นต้องใช้ Python เวอร์ชัน สามจุดสามสาม หรือใหม่กว่าเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าใช้เวอร์ชันที่เก่ากว่านี้ มันจะไม่รองรับ เอ ทู เอ เอส ดี เค ซึ่งเป็นไลบรารีที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างเอเจนต์นั่นเองครับ ในระหว่างการพัฒนาก็เจอปัญหาที่น่าสนใจเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือตัวโมเดล Gemini เนี่ย มันดันทำงานร่วมกับ M C P ของ Eleven Labs ไม่ได้ วิธีแก้ก็คือการใช้ไลบรารีที่ชื่อว่า LiteLLM เข้ามาช่วยครับ เจ้าตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวสับราง ที่ช่วยให้เราสลับไปใช้ A I โมเดลอื่นอย่าง Claude เฉพาะในงานส่วนนี้ได้แบบอัตโนมัติเลยทำให้ระบบโดยรวมยังทำงานต่อไปได้ครับ อีกหนึ่งอุปสรรคทางเทคนิคที่เจอก็คือปัญหาเรื่อง Time out ของ Server M C P ครับ คือค่าเริ่มต้นเนี่ยมันตั้งไว้แค่ ห้า วินาที ซึ่งบางทีมันสั้นเกินไปสำหรับงานประมวลผลที่มันซับซ้อนนะ ทางแก้ก็คือการใช้ Custom Patch สำหรับ A D K เพื่อเข้าไปแก้ไขแล้วก็ขยายเวลาตรงนี้ออกไปให้ยาวขึ้นทำให้เอเจนต์มีเวลาทำงานจนเสร็จค่ะ สำหรับขั้นตอนการพัฒนานะครับ โดยทั่วไปก็จะเริ่มจากการสร้างและทดสอบเอเจนต์บนเครื่องของเราเองก่อน ใช้คำสั่ง A D K run เพื่อให้มันทำงานแบบ local พอเราทดสอบจนแน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้ถูกต้องแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการนำเอเจนต์ตัวนี้ไปติดตั้งบนเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้มันกลายเป็นบริการที่สามารถเข้าถึงได้จากภายนอกผ่าน เอ ทู เอ Endpoint ครับ และให้เพื่อให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาใช้ระบบเอเจนต์ของเราได้ง่าย ๆ นะครับ ก็มีการสร้างหน้าเว็บสำหรับติดต่อกับผู้ใช้หรือ User Interface ขึ้นมา โดยในที่นี้เลือกใช้ Streamlit ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสร้างหน้าเว็บง่ายๆสำหรับรับคำสั่งและแสดงผลลัพธ์ได้สะดวกและรวดเร็วมากครับ
เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกครั้ง พร้อมกับแนะนำแหล่งข้อมูลสำหรับคนที่สนใจ อยากจะไปศึกษาหรือลองทำตามเพิ่มเติมครับ
สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การสร้างระบบที่ใช้เอเจนต์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาทำงานร่วมกันเนี่ย มันสามารถสร้างกระบวนการทำงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนได้ โดยมีเอเจนต์ตัวกลางทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน คอยแจกจ่ายงาน และที่สำคัญคือการใช้โปรโตคอลมาตรฐานอย่าง เอ็ม ซี พี และ เอ ทู เอ ที่ทำให้ทั้งระบบทำงานร่วมกันและขยายขนาดได้ในอนาคตครับ
สำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจอยากจะลงมือทำเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปดู source code ของโปรเจกต์นี้ได้ทั้งหมดเลยบน GitHub ครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Builder Pack ซึ่งเป็นชุดข้อมูลเสริมแบบมีค่าใช้จ่าย ที่จะมีพวกเอกสารสรุปแผนการเรียนรู้หรือชุดทดสอบต่างๆ มาให้ เพื่อช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นครับ